สวัสดีค่ะ จอยค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับรีวิวรถหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไร เชิญชมเลยค่ะ คันนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะ รถสีดำนะคะ เป็นรุ่น ดี บี แอล XLT ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ XLT เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ สองจุดสอง เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าของ Ford เนี่ยจะมี สอง เครื่องยนต์นะคะ ก็คือตัว สองจุดสอง นะคะ ซึ่งจะอยู่ในรุ่น XLT นะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ที่อยู่ในรุ่น Wildtrak แล้วก็ Raptor ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ มีพละกำลังถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดเลยนะคะสำหรับรุ่น XLT ของเราค่ะ มาเดี๋ยวจอยพามาชมรอบๆเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยโหเสริมหล่ออะไรไปบ้าง เดินชมรอบคันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สวยเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวด้านหน้าเลยนะคะ ตัวด้านหน้าค่ะ เห็นไหมคะ ดูใหญ่ใช่ไหม ติดตั้งเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body เข้าไปนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าตัวรถด้านข้างนะคะ จะมีความโป่งข้างออกนะสำหรับพี่ๆนะคะที่เคยติดตามนะคะ แล้วก็ดูรีวิวของจอยนะ ก็จะเห็นเลยว่า แต่งสไตล์นี้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ การจัดทรงอเมริกานะคะกำลังเป็นที่ฮอตฮิตสุดๆเลย และแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ที่จอยจะพาพี่ๆมาชมนั่นเอง มาตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ด้านหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดของตัว Wide Body มาเลยนะ ตัวชุดของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ซึ่งใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นสีบรอนซ์ตัดกันกับสีดำของชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวมาให้พร้อมเลยค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นชุดไฟมัสแตงค่ะ เพิ่มเข้าไปนะคะ เต็มสเต็ปเลยนะแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะสำหรับชุดไฟมัสแตงนั่นก็คือ มีไฟสามขีด มีไฟสามขีดแบบนี้นะคะ เป็นไฟสามขีดของมัสแตงนะ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านล่างนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีวงแหวนค่ะ และข้างในนี้นะคะ เป็น blue eye นั่นเอง เห็นไหมคะ ด้านในนะคะ ตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ ก็เรียกว่า Devil Eye นะ จะมีถึงสองสีเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำเงิน สีเดียวกับแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีแดงค่ะ ถ้าพี่ๆเคยดูคลิปนะคะ ก็จะเคยเห็นผ่านตากันไปบ้างเนาะ อ่ะ ถัดมาค่ะที่ตัวสกู๊ปด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ทรงฟิตก็คือทรงใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ เขาจะมีความมีมิติเห็นไหมคะ ว่าจะดูสูงใหญ่ขึ้นนะ ทำให้ตัวรถด้านหน้าของเรานะคะ มันดูใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเนาะ เพราะว่าเราทำตัว wide body นะคะ ที่จะให้รถเนี่ยดูใหญ่แล้วนะคะ สกู๊ปเราก็ต้องใส่เป็นทรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้เราดูแบบดุดันขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทำเป็นสีดำเงาค่ะ สีเดียวกับตัวรถตัดกันกับสีดำด้านเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ทำเป็นตรงรูปม้านะคะ ให้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ดูโดดเด่นขึ้นมาเลย ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคิ้วล้อของเซตของเขาเลยนะ ตีโป่งออกมาแบบนี้นะคะ น่าจะประมาณ สี่ นิ้วค่ะสำหรับคิ้วล้อตัวนี้นะ ซึ่งรองรับกันพอดีเลยนะคะ กับล้อแม็กที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ค่ะ นี่ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ มาพร้อมกับตัวยางแอม เอ ที นะคะ นี่ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สามศูนย์ห้าคูณห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นี่ ก็ตัวนี้จะเป็นดอกยาง เอ ที นะคะ จะสังเกตได้ว่าดอกยาง เอ ที เนี่ยเขาจะไม่ได้บั้งใหญ่แล้วก็หนามากนะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความนิ่มนวลนะคะ วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระด้วยค่ะ ตัวรถของเรานะคะ ยกสูงขึ้นค่ะ ด้านหน้าเนี่ย สาม นิ้วนะคะ ด้านหลัง สอง นิ้วเลย แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกปรับองศานะคะ เพื่อปรับ balance ตัวรถนะ แล้วก็ลดปัญหาการกินหน้ายางด้วยค่ะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยพอเราเปลี่ยนแล้วนะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่าเราได้ปรับเปลี่ยนรถนะคะ ให้มันดูสูงขึ้นเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่ตรงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีบของตัว วายบอดี้ ด้วยนะ นี่ออกแบบมาดูเท่เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ติดสติกเกอร์ Ranger Wildtrak แบบนี้ค่ะ ตัวสติกเกอร์นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกสีได้นะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ ตัวเบ้ารองมือค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการป้องกันรอยขีดข่วนนะคะสำหรับที่เวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ ก็ติดตั้งเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนค่ะ ติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาสีดำล้วนนะคะ อยู่ด้านบนด้วย ตัวราวหลังคานะคะ ก็ติดไว้นะคะ เพื่อความสวยงามให้กับด้านบนนะ ดูดีเลยนะคะ ทำให้รถดูสูงขึ้นด้วยนะ เอาจริงๆอะ ด้านข้างค่ะ เราจะเดินเลยไปไม่ได้เลย <laughs> ด้านข้างค่ะ ติดตั้งเป็นตัวบันไดข้างนะคะ ของ Hamer ตัวนี้รุ่น Shadow นะคะ ก็ถอดบันไดข้างเดิมเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปใหม่นะ และที่สำคัญนะคะ บันไดข้างของ Hamer ตัวนี้มีไฟด้วยนะ นะ มีไฟส่องด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย ดูดีค่ะ ทำให้รถดูดุขึ้นนะคะ มาค่ะ ถัดมาที่ตัวด้านหลัง ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้เป็นไฟทอรัสนะคะ กางออกเป็นปีกผีเสื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็ติดตั้งเป็นตัวครอบฝาท้ายนะคะ เข้าไปตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลย แล้วก็ตัว background เขาก็เป็นสีดำด้วยค่ะ ทำให้ด้านหลังดูมีมิติขึ้นเห็นไหมคะ มันจะไม่ได้แบบเรียบๆไปเลยนะคะ ก็คือจะมีความนูนออกมา แล้วก็เว้าโลโก้นะคะ ติดตั้งเป็นกล้องหลังค่ะ ซึ่ง เพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็สามารถดูได้จากทางจอหน้าจอของเราด้วยค่ะ กันชนท้าย Hamer ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง ค่ะ มาพร้อมกับไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาเราถอยหลังนะ มันก็จะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อการใช้งานร่วมกันกับตัวกล้องหลังค่ะ เพราะว่าไฟตัวนี้มันจะสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะกระพริบเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ มาพร้อมกันเลย ตัว วายบอดี้ นะคะ จะเห็นไหมคะ ถ้าเรามองจากมุมมองด้านหลังนะ เห็นความโป่งข้างของเขาไหมคะ ซึ่งจะมีความโป่งออกมารวมกับตัวคิ้วล้อเนี่ยถึงประมาณ หก นิ้วเลยนะคะ ต่อหนึ่งข้างนะ รวมสองข้างนะคะ ก็เท่ากับไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะ ที่รถเรามีความใหญ่ขึ้นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ เข้ามาที่ด้านในเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ถึงความหรูหราและความสปอร์ตนะคะ อยู่ในรถคันนี้ค่ะ ซึ่งตัวภายในนะคะ ออกแบบเป็นสีดำล้วนเลยนะ รุ่น XLT นะคะ จะมีไฟเปิดปิดออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ แล้วก็มีกระจกตัดแสงที่ด้านบนด้วยนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ที่พวงมาลัยของเราค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะบังคับนะคะ ปุ่มเครื่องเสียงรับสายวางสายจากที่ปุ่ม มัลติฟังก์ชันของเราได้เลยนะคะ เรียกว่าการใช้งานเนี่ยเหมาะสมสำหรับผู้ขับขี่มากๆเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ถัดมาก็จะเป็นจอขนาด แปด นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ Android Auto และตัวนี้ค่ะก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้อีกด้วยค่ะ ด้านล่างก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดปิดไฟนะคะ ปรับแอร์ต่างๆนะ ตัวเกียร์ค่ะ อย่างที่จอยบอกนะคะ ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก สปีด พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดเลย หัวเกียร์ก็จะทำออกมาเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ตัวเบาะหนังค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีเทาค่ะ เพื่อการดูแลรักษาง่ายแล้วก็ไม่เก็บกลิ่นด้วยค่ะ ไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถรอบๆคันไปแล้วนะคะสำหรับรุ่น ดี บี แอล XLT Gear Auto คันนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบนะคะในการแต่งสไตล์อเมริกาแบบนี้นะคะ ใส่ล้อใหญ่ๆแบบนี้สามารถติดต่อจอยเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าจอยนะคะสามารถเนรมิตรถของพี่นะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใช้งานหล่อๆออกไปจากโชว์รูมเลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์จอยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม ค่ะ ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนสีอะไรนะคะ ก็สามารถจัดให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะจอยก็ต้องฝากให้พี่ๆติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ